สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ผ้าไหมบ้านผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ผืนนี้เป็นไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนทอสามตะกอนะคะ ลายก็เป็นลายชาวบ้านจะเรียกกูมตังเก๊าะนะคะ กูมตังเก๊าะก็หมายถึง ลายตะขอค่ะ ลายตะขอนะคะ เนี่ยค่ะตะขอ ลายนี้สันนิษฐานว่าน่าจะพัฒนาลายมาจากลายพนมปิง พนมปิงคือลายที่ ครูผ้าจินตนาการมัดภูเขานะคะ ภูเขาเต็มลูกพนมปิง ปิงแปลว่าเต็ม พนมก็หมายถึงภูเขานะคะ ลายนี้พัฒนามาจากลาย พนมปิงเป็นงานทอสามตะกอทอสอดริมนะคะเป็นผ้าโบราณฟืมไม้ค่ะแต่เป็นฟืมไม้หน้ากว้างนะคะ ผ้ายังสมบูรณ์ ไม่มีตำหนินะคะสอดริมแบบนี้ สอดริมนะคะสอดริมเชิงบนล่าง ผ้าพื้นสีดำนะคะ ลวดลายก็จะเป็น สลับ แดงเหลืองเขียวนะคะตามอัตลักษณ์ผ้าสุรินทร์ก็ แบบนี้ค่ะ เน้นแดงเหลืองเขียวนะคะสีรัตนชาติ ผืนนี้เป็นผ้าโบราณแต่ว่าน่าจะเป็นในยุคที่ เริ่มจะไม่ต่อประโบนะคะก็เลย รูปทรงของเชิงผ้า เป็นรูปทรงของตังเกาะของตะขอที่ใช้มัดทำประโบรานะคะ ประโบหมายถึงผ้าผืนชิ้นเล็ก ที่ใช้ต่อตรงเชิงผ้านะคะใช้ต่อตีนซิ่นให้ยาวขึ้น แต่ช่วงผ้าผืนนี้เนี่ยก็คือ พัฒนามามัดหมี่ต่อเชิงไปเลยนะคะ ก็ยังใช้ลวดลายเดิมของประโบอยู่ ผ้าอาบน้ำยาแล้วนะคะแต่ความที่เป็นไหมบ้านโบราณสมัยก่อน การลูบ น้ำข้าวเนี่ย จะค่อนข้างเยอะเพื่อไม่ให้เส้นไหมฟูตอนทอนะคะฟืมไม้เส้นไหมฟูมันจะฝืดเพราะฉะนั้นก็คือเอาข้าวสวยมาบี้ในน้ำ แล้วก็เอาแปรงหวีเส้นไหมเนี่ย ที่เขาทำจาก ก้านตาล นะคะเอามาจุ่มแล้วก็หวีลูบเส้นไหมให้เรียบเป็นให้เส้นไหมกอดกันเหมือนการลงแป้งเปียกนะคะถ้าสมัยทุกวันนี้ก็เป็นการลงแป้งเอาแป้งมาลงนะคะ แต่ชาวบ้านสมัยก่อนก็คือเอาข้าวสวยมาบี้ในน้ำแล้วก็เอามาหวีเส้นไหมนะคะ ผ้าสวยไม่มีตำหนิ ผ้าอาบน้ำยาแล้วผ้าแบบนี้เมื่อได้ใช้งานจะนุ่มมากกว่าเดิม ยิ่งใช้ยิ่งนุ่มยิ่งเงานะคะ ผืนนี้ท่านใดถูกใจนะคะ 4,800 บาทค่ะ ผ้าสมบูรณ์ 100% นะคะ ทอเนี้ยบสวยริมผ้าสวยนะคะ สังเกตตรงขอบริมบนสุด ขอบริมบนสุดนะคะ แล้วก็ช่วงเส้นขอบสีเหลืองเนี่ยจะเป็นเส้นตรงทอได้ตรงนะคะ ลวดลายก็เก็บรายละเอียดได้ลายได้ดีมากนะคะ ท่านใดถูกใจอย่าลืมโทรเข้ามาที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะคะ ไหมบ้านเก่าเก็บนะคะ สภาพสมบูรณ์ 100% ไม่มีตำหนิ ถูกใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ